เสียพร้อมกัน
คุณหมู่ใดหมู่สิบเอ็ดหมู่ใดหมู่สี่ว่าหมู่คุณหมู่สิบห้าสิบหกคุณ
หมู่สิบหก หมู่สิบหก อ่า ตอนนี้ ศพก็เคลื่อนมาถึงป่าช้าแล้วนะครับ ถึงป่าช้าเรียบร้อยนะครับศพ กำลังตกแต่งหีบ
อันนี้เรียบร้อยนะ
เชิงตะกอนกองฟอนนะครับ
ตาคุณนี่แม่เขาพยานมาพากันไป ญาติเลยเถอะญาติเราต้องไปเด้จะไม่บุกฟ้า
บรรยากาศ ในการตกแต่งหีบ นะ บนเชิงตะกอนบนกองฟอน ตอนนี้พี่น้องเขายังตกแต่ง ในงาน บริเวณนะ ล้างหน้าครับตอนนี้กำลังล้างหน้า นะล้างหน้าผู้ นะผู้ที่ตายนะครับผู้ที่วายชน ล้างหน้านะครับก่อนที่จะตกแต่งหีบ
สองสามสี่ทดสอบ
ลูกหลานก็จะล้างหน้านะครับ น้ำมะพร้าวนะครับล้างหน้าผู้ที่ตายนะครับ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
คนที่เป็นลูกเป็นหลานนะครับก็จะไปล้างหน้า เป็นประเพณีนะครับ เนี่ย เนี่ยลงไป น้ำมะพร้าวล้างหน้านะครับนี่ ตอนนี้ลูกหลานก็กำลังไปล้างหน้านะครับ <coughs> ตามระดับ เรียงแถวล้างหน้าเลยนะครับลูกหลาน นะครับ
แม่แสนดี มีใจ ห่วงเป็นนิจ แม่แสนดี มีจิต คอยคิดถึง แม่แสนดี มีอุรา พาใจตรึง แม่แสนดี เป็นที่พึ่ง ซึ้งกมล มาวันนี้ คุณแม่ ก็แก่เฒ่า จากลูกเต้า อยู่ไม่นาน จะพบ จะพ้องผ่าน เพียงเสี้ยววาน ของคืนวัน ใจจริง ไม่อยากจาก เพราะยังอยาก เห็นลูกหลาน แต่ชีพ มิทนทาน ต้องร้าวราน สลายไป ดุจไม้ที่ใกล้ฝั่ง มีหรือหวังอยู่นานได้ วันหนึ่ง คงล้มไป ทิ้งฝั่งไว้ ให้วังเวง กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระทุกรูป
ซอกิน
ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ยาวได้เอาบัว
ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่โคกกลาง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น
เดี๋ยวสู้ยาวก็สู้ไปได้แล้วเป็นนาง
และก็ขอกราบขอบคุณ
ก็สู้กัน อันนี้อัดแล้วส่งโก้แล้วส่ง
คณะครูอาจารย์ทั้งผอ.โรงเรียนโคกกลางวิทยา นำให้อาจารย์เบนพาลูกหลานยุวชนจิตอาสานะครับ มาช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่า การนี้กระผมในนามเจ้าภาพ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วย นะครับ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่วัดโคกกลาง ได้สูญเสีย ปูชนียบุคคลอีกผู้หนึ่งนะครับ ถือว่า เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เริ่มเริ่มต้น ซึ่งอยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสาม นะครับ ระดับต้นๆของวัดโคกกลาง นะครับ เป็นบ้านเลขที่ลำดับที่ สี่สิบสาม หรือ สี่สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ถือว่าระดับต้นๆนะครับ ย้อนหลังไปก็ประมาณ เก้าสิบ ปีได้นะครับ บ้านโคกกลาง เก้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ มีบ้านเลขที่อยู่แค่ สี่สิบเก้า หลังคาเรือนเท่านั้นเอง จนเดี๋ยวนี้นะครับ สองร้อย กว่า ถือว่าเสีย